อยากรู้อะค่ะว่าเขาเล่นยังไงเอ่ย
แล้วมีที่ปั่นด้วย
เดี๋ยวใครรู้บอกด้วยนะ
แล้วทำไมมันต้องมีที่ปั่น
มันมีทั้งขาวาง มีเบาะล่าง มีเบาะบน ประหนึ่งว่าเป็นจักรยานแต่ไม่มีที่ปั่นจักรยาน อยากรู้อ่ะเดี๋ยวถามก่อนถามผู้รู้ก่อน เครื่องนี้เขาเล่นกันยังไงเอ่ยไหนลองเล่นที่ ลองเล่นที่คิดว่าเล่นนะ เออเล่นยังไง เออไหนที่คิดว่าเล่นเล่นยังไง เล่นไม้โยกหรือเปล่าเด้อเดียงดางหรือเปล่า ไหนทำยังไงอ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ เอานอนไปนอนอ๋อเขาให้นอน
ไม่เป็นไรเราปั่นได้
เออ เอาหงายหลังได้ด้วยเตะค่ะอ๋อ นี่นะคะวิธีเล่นอย่างนี้เองเหรอคะ ยังไงนะอีกทีค่ะ เดี๋ยวมาลองดูสิคะ สาธิตให้ดูอีกทีเราทำให้ดูหน่อย
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
เอานั่งลงไป
นี่เอาขาล่าง
เออเออ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ
อันนี้ทำไมทำอะไรอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วแล้วอันนี้นะคะทำอะไรอ่ะ อัน
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเกี่ยว
อย่างนี้ป่ะ
โอ้ย เอาขาเหยียดมานี่เหรอ
ขาเหยียด
เอาขา ขาเกี่ยวขาเกี่ยวนั่นแหละ
หงายหลัง
แปลกๆ
ผมลองขาเกี่ยวดู
อ๋อ เอาวิธีเล่นเด้อเดียงดาง